คนนี้นี่เขามีใครอยู่แล้วไหม หรือเพิ่งจบความสัมพันธ์อะไรต่างๆมา ถึงรายล้อมรอบตัวเขาจะมีใครนะ แต่เขาสนใจคุณว่ะ เออ คิดกับคุณแบบแบบพิเศษ special ถึงรายล้อมรอบตัวเขาจะมีใคร แต่ในสายตาเขาอ่ะ และในหัวใจอ่ะ มีแต่คุณ นะดูจากพลังงานตรงนี้ ต้องบอกเลย คือเขาเหมือนกับกำลังหาหนทางกำลังคิดว่าในอนาคตจะไปยังไงกันต่อนะ ความสัมพันธ์จะเป็นในทิศทางไหนนะ จะทำยังไงได้บ้างให้ความสัมพันธ์ชัดเจนเสน่ห์ของคุณเย้ายวนใจ เย้ายวนใจ เย้ายวนใจเขามากนะ ดูจากพลังงานตรงนี้อ่ะขอขยายเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะ เขาอยู่กับคุณแล้วสบายใจ เขาอยู่กับคุณแล้ว สบายใจสุดๆ แล้วหึงหวงคุณด้วยนะ เวลาที่เห็นคุณอยู่กับใคร หึงและหวงมากๆ คุณทำให้เขาไม่เป็นตัวของตัวเองเลย คุณทำให้เขากระส่ายกระสับนอนไม่หลับ หัวใจเหมือนกระซับกระส่าย <laughs> เหมือนคนไม่บาย นอนง่ายมาหลายสิบคืนเออนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยความรู้สึกของเขาถ้าถามว่าเขาคิดยังไงอะคุณ รู้สึกพิเศษมากอยากสร้างอนาคตกับคุณ เพราะว่าคุณอยู่กับคุณแล้วมันรู้สึกสบายใจ ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอนะ ประมาณนี้เลยดูจากพลังงานตรงนี้แล้วก็หึงหวงหนักมากเวลาเห็นคุณอยู่กับใครเออ